การแบกการลากต้องแบกให้หลบจากภาวะที่มี บรรยากาศที่สูง อ่าข้างนี้
รับรับรับเวสติเวสติ
เฮ้ย หลับไป นะดูครับดูนะแขนสองข้างสองข้างแล้วนะครับเราจะต่อไปที่ใต้ หัวไหล่เขา และแขนสองข้างผมจะบล็อกที่บริเวณต้นคอเลย แล้วก็จะยกเขาขึ้นมานะครับไม่ต้องช่วยหรอกนะ
อืม
เนี่ยมันหมดสติไม่จริงเห็นไหมทิ้งตัว จากนั้น เราจะประคองตัวตั้งตัวขึ้นมือครับจะจับไปที่ ลงไปที่ใต้รักแร้จับที่ข้อมือก็ทำการลาก ในกรณีนี้ลาก ถ้ามันไม่มีกลุ่มควันเราจะลากไงครับเราแค่ยกนะตั้งขึ้น นะเกร็งข้อเท้าไว้แผ่นหลังตรงนะ ลาก ตายลงมาเลย ยิ่งแล้วยิ่งเราไฟมัน
มันก็มีนะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะง่าย โอ้ไฟไหนไม่ได้ทำไมนะถ้าเป็นนักดับเพลิงนะง่ายมาก จับตั้งขาขึ้นเลย หมดสติไป เดี๋ยวทำให้หมดสติ
นอนผู้ป่วยผมนี่อารมณ์ดีมากเลยนอนยิ้มตลอด
นอนยิ้มตลอดเลยนะนี่ดูครับถ้าเป็นนักดับเพลิงจับตั้งที่นี้ดูนะ ไปเลย ยกได้เลย เพราะว่าคนที่หมดสติแต่การช่วยเหลือนี้เขาต้องไม่มีการบาดเจ็บจาก
ลำคอ
ต้องรู้ว่าเขาไม่ตกที่สุดเขาน็อกหมดสติไป ขอเพื่อนสองคน ขอสองคนนะอุ้มเขาหน่อย
เฮ้ย เพิ่มมา
อ้าว
จริงไง
ถ้ายกแบบสองคนทำไงคนแรกเข้าด้านศีรษะเลยนะนอน ครับ ครับ ครับที่ครับท่านท่าน ทำการที่ขา นั่งชันเข่านะฮะเมื่อกี้นั่งชันเข่าเอายกขึ้นมา อย่าเอาเข่าครับ
โอ้
โอ้ยกขึ้นมาตีเข่าเลยฮะ
ทีเขา
เจ็บ
เอาเอา
ทีนี้จับไปที่ข้อมือเขา เบามาก มือขวาจับข้อมือขวามือซ้ายจับข้อมือซ้าย ครับ คนที่สองทำไงครับจะยกเพื่อน แต่เผอิญชื่ออะไรน้องชื่ออะไร ซัน ซันโชคร้าย ขาหัก ซันขาหักด้วยเราจะยกแบบนี้ได้ไหม
นี่นะ
ไม่ได้ครับอ่ะพี่ใช่ ดูสมมติว่าขาขวาของซันนั้นหัก เราต้องทำการดามเฝือกไหม
นะ
ไม่มีเฝือกดามไฟไหม้อยู่
ครับยก
เราใส่เกงขายาวเราก็เกงเขาให้แน่นครับ แล้วยกเห็นไหม ขาขึ้นแนวตรงไหม พาดขาขึ้นไม่หัก แล้วก็ยกด้านข้างรวบพร้อมกัน แต่ แล้วก็ ที่ยกมา ออกกำลังที่ยกหนึ่งสองสาม
ไปคนละทางกันเลย
หลังตรงครับระวังระวังการยกของ อย่าน้องอย่างนะ
อืม
นะเป็นเก่งหลังนะ ยกหนึ่งสองสามยก สามยก อย่าใช้ไหล่ดิใช้แรงขาดิ เคลื่อนย้ายออกไป
ไปเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว
โอ้ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิยกทำไมยกทำไม
เพื่อรถโรงพยาบาลที่ข้างหน้ามัน
อ้าวนี่ครับน้ำหนักเท่าไหร่ ฮะ
โอ้โหจัง
ไหวสองคน ไหวไหม ไหวไหมคนสองคนไหวไหม ไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนมีน้ำหนักเยอะ ตัวใหญ่ เราใช้คนมากกว่าเดิมใช่ไหม
นะ
ถ้าเรามีคนเราใช้คนมากกว่าเดิม
ไปเลยป่วยเลยเป็นผู้ป่วยเลย
เอาคนนี้แบบเบาดีขอสี่ท่านครับ ขอสี่ท่านเชิญครับ
ไป
สี่ท่านข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลยไป
ท่านเร็วก่อนที่เราใช้เป อ้าว
กัน
เพราะฉะนั้น คนที่แย่งกันมาเลยนะนะเหมือนแย่งเลยนะทีนี้สี่ท่านทำยังไงครับถ้าคนตัวใหญ่มากๆเราจะแชร์กระจายน้ำหนักกันโดยใช้คนที่ตัว